นะครับมาอีกแล้ว ช่างอาร์ตนะครับ ยังไงครับ นะครับเดี๋ยวจะ ลองให้ดูสักเกียร์สองเกียร์นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงผสมนะครับผสมกี่ฝานะพี่
หก
6 ฝาใช้อะไรเนี่ย
กท
ดีสุดไง
ไม่ดีสุดแล้ว แต่บ้านเราไงหาง่าย
ครับนี่ครับ
หอมหน่อย
เดี๋ยวมาเทสรถให้ดูนะครับเดี๋ยวผสมก่อน
เขาบอกเทสดีแล้ว ตายเขาว่าราคาลื่นวะ
นี่ครับ มาแล้ว ลองให้ดูหน่อยดิรถเก่าอ่ะ นี่นะครับรถเก่าจริงครับสุดยอดอ่ะเดี๋ยวดู เก่าแต่ภายนอกนะครับ เดี๋ยวมาเทดูตะเกียง นี่ครับวัยรุ่น2 ทีครับวัยรุ่น2 ที เดี๋ยวจัดให้ดูสักหน่อยครับ เดี๋ยว โอ้ยนุ่มสุด